กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้ง3คนหลายคนอาจจะงงว่าทำอะไรกันอยู่
ครับ
คือวันนี้เราเหมือนไม่ได้มาเป็นพิธีกรอ่ะกูเหมือนเป็นนักโทษยังไงไม่รู้อ่ะ
<laughs> ไหน
วันนี้ challenge เราคืออะไรครับ
วันนี้จะเป็นการปิดตาดมกลิ่นครับแข่งทดสอบ
ซึ่ง
สมรรถภาพจมูก
บอกเลยว่าการดมกลิ่นเนี่ยพวกเราค่อนข้างชำนาญจมูกหมาที่สุด ในรายการ
เป็นคำชมเป็นคำชม
นะครับคำชม
ถามพี่บีปกติดมอะไรบ่อยสุด
คิดอะไรดีๆยากมากเลยดมดอกไม้แล้วกันครับดมดอกไม้
โอ้โห
คิดไว้เลือก
พี่ต้นล่ะครับพี่ต้น
ดมหมอ <coughs> ดมหมอนครับว่ากลิ่นมันยังเป็นยังไงเราควรจะซักหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
มานะคุณมา
ยาดมดมยาดม
อ่าสมุนไพรจีนอ่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวของอย่างแรกมาเลยครับ
อ๋อ
ยังอันนี้ดมจากกลิ่นแล้วคือถ้วยพลาสติกกลิ่นพลาสติกมาแรงมากกลิ่นพลาสติกมาแรงจริง
เฮ้ย
พร้อมนะครับดมเลยครับ
ได้เลยนะฮะ
ไม่เห็นมีกลิ่นอะไรเลย
ถ้าใครไม่ได้กลิ่นก็เดี๋ยวออกไปตรวจด้วยนะครับ
ไม่ได้กินอะไรจริงๆเนี่ย
เรียบร้อย
สบายสบายครับ
น้ำเปล่าอ่ะ
ตายแล้วคุณอย่าไปบอกใครนะว่าคุณทำยาจีนอะ
ใครได้คำตอบเรายกมือขึ้นนะคะ
พี่ต้นมาหนึ่งเดียวเลยครับ
ไม่ชัวร์แต่คิดว่าใช่
แต่พี่ต้นได้ตอบก่อน
คิดว่าใช่คิดว่าใช่อันนี้ผมว่าผมไม่ต้องกินแล้วล่ะ
พี่หม่ำมั่นใจยังคะ
เฮียอะไรวะเนี่ย
ตายแล้วผมว่าคุณอยู่กับสมุนไพรจีนเยอะเกินไปแล้วล่ะจมูกคุณไปหมดแล้วมาม
พี่ต้นตอบก่อนค่ะ
มันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างมีความเป็นยาอยู่สูงคิดว่าน่าจะเป็นยาธาตุน้ำขาวครับยาธาตุน้ำขาวครับ
เยี่ย ถูกครับ
เฮ้ยยาธาตุน้ำหอมมันแก้ไอปะยาธาตุน้ำหอมมันแก้ไอปะ
อันนั้นก็ยาแก้ไอสิครับเฮ้ย
อ๋อ ยาธาตุน้ำหอมแก้อะไรนะ
แก้
ปวดท้อง
อ๋อ
ท้อง
ผมคิดว่ายาแก้ไอ
โอเคครับ
กล้าไม่ได้กินอะไรเลยเหรอ
ใช่
อืม
อ่ะ
เรียบร้อย
ผู้แพ้ครับ
กิน
ไม่กินไม่ได้ยาเขาห้ามกินอย่างนี้สุ่มสี่สุ่มห้า
กินได้มันแก้ท้อง
มันแค่ดม
มันกินได้
อืด
เอง
กินไปเลย กินไป
เดี๋ยวปวดท้อง
ไม่ปวดมันช่วยท้องอืด
เอานิ้วจิ้มไปยังครับ
อย่าง
โอเคแล้ว
อ่ะ
เอานิ้วตัวเองก็ไม่กินด้วย
เอารังเกียจนิ้วตัวเองอีก
อ๋อ
เหมือนมันมิ้นๆนะฮะ
อ่ะเก็บเลยอ่ะ
ใช่ในกลิ่นนี้แหละกลิ่นนมหน่อยอันนี้ดมกลิ่นก็รู้ครับเป็นถ้วยพลาสติกเหมือนเดิม
ปากหอมปากหอม เฮ้ยผมตอบคิดว่าเป็นขนมหวานที่มีส่วนผสมของไวท์มอลต์
ผิด
ผัดทุกเรื่องเลยเฮ้ย
ให้เขาตอบก่อน
อยู่ไหนวะเฮ้ยอยู่ไหน
อันนี้เราไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยว
เค้กครับเค้กครับ
มันยาอ่อน
เอา
หม่ำจะตอบไหม
เม็ดตุ้ม
ไม่ตุ้มคืออะไร
ทำไมถึงเป็นเม็ดตุ้ม
เพราะมันแบบมีรสชาติแบบเมาๆหน่อยเม็ดตุ้มใช่
ไม่ตุ้มคืออะไร
เม็ดตุ้มคืออะไร
ไอซีรีแลกอะ
ซีรีแลกทำไมซีรีแลกเรียกว่าเม็ดตุ้มวะ
เออเรียกไม่ตุ้มวะ
ก็อาหารเด็กไงเม็ดตุ้มไม่รู้จักเหรอ
ใครเรียกไม่ตุ้มวะ
เม็ดตุ้มเหรอวะ
เรียกไม่ตุ้มได้ยังไงวะ
เม็ดตุ้มใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่กูเอง บีพี่เองใครจัดกูมานั่งตรงกลางวะ
อ่ะช้อนครับ
กำลังจะทายว่าไอ้นี่เว้ยไอ้ที่จิ้มเฟรนช์ฟรายอะคัสตาร์ด
ผมชอบกินด้วย
เขาเรียกว่าอะไรวะ
ใครบอกให้กินชนะไม่หรอไม่ต้องกินดิ
กูกินอันนี้อันเล่าได้ไม่ต้องกิน
ไม่ได้มันไม่ได้แทงกันอย่างนั้น
แล้วมา
นะ
อยากแก้ไอป่ะครับ
ไม่ใช่บีมโง่
อยากแก้ไอผิดครับ
อันเนี้ยมันเป็นแยมครับเพราะว่ามันไม่เป็นน้ำอ่ะแต่มันไม่ใช่แยม
อ้าวแล้วมันคืออะไรครับที่คุณยกมือจะตอบเนี่ย
เนี่ยชอบยกมือก่อนไม่รู้ว่า
5
ไอ้
ไม่รู้จะตอบ
เยล
4
อะไร
ลี่
3 2ผิดครับ
ผมมาคิดว่ามันเป็นไอ้น้ำจิ้มที่กินกับเนื้อแกะกลิ่นมันเหมือนคล้ายๆเจลลี่มิ้นท์
เอาแล้ว ไฮโซเหมือนกันนะครับเนี่ย
ผมใบ้ให้ว่าคิดกันลึกไป
มูสโกนหนวดป่ะครับ
ยาสีฟัน
พี่ต้น
เฮ้ย
ยาสีฟันครับ
ตอบถูกแล้ว
เฮ้ย
เอาพี่เต๋อพี่บีมกิน
ลำ
กินไปเลย
ฮะฮะ
กิน หมดบีบหมด
เอาจริงป่ะตั้งแต่ยาธาตุน้ำขาวแล้วจนถึงตอนนี้ปากยังหอม
โดนจมูก
ดมใกล้ไปก็เข้าจมูก
ทำไมมัน texture นี้วะ
เอากินด้วยเหรอ กินอีกแล้วเหรอกินคล้ายๆอะไรไม่ล้างวะ
เปรี้ยวๆด้วย เปรี้ยวๆไม่ล้างด้วย
เต้าเจี้ยว ใช่ป่ะ
มะขามมะขาม
ทำไมถึงเป็นมะขาม
ต้องสักฉายนึงอะ
ไม่ใช่
บีบมาถูกทาง
ใช่ไหม ทุกเรื่องเลย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าไปโกรธกันพี่เห็นมันเจ็บตัวแล้วพี่สงสารมัน
สู้นะครับ
มันใช่ชื่อเกี่ยมฉายป่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มันมีความเปรี้ยวกับจริงๆมีความผัก
ให้ใช้นิ้วแตะและชิมได้
ไม่รู้เรียกอะไรอ่ะ
ก็เต้าเจี้ยวไง
มันเขาบอกไม่ใช่ไงไปเถียงเลยเขานักหนาวะ
ใจเย็นใจเย็นไอ้เหี้ยมึงก็สู้เขามั่งเดี๋ยววะ
เต้าหู้ยี้
ถูกครับ
เฮ้ย
นี่กินไปขนาดนี้เลยเนี่ย
ไม่ได้กินเลยพี่
มึงไม่ได้ชิมแล้วเนี่ยมึงกินขนาดเนี้ย แล้วใครที่อยากกินเต้าหู้ยี้นะครับอยากแนะนำไว้ก่อนว่าอย่าแดกเปล่าๆอย่าแดกเปล่าๆ
2 3
เฮ้ย
ต่อครับ ผักกาดดองครับ
มัน ทำไมถึงคิดว่าเป็นผักกาดดองครับ
กลิ่
มันดอง
นเปรี้ยวกลิ่นเปรี้ยวและกลิ่น
อันนี้เกมชายเลย
เปรี้ยวและกลิ่นผักอยู่ด้วยกัน
ถูกต้องครับ
อ่ะพี่บีพี่หม่ำกินให้หมดชาม
ขอข้าวต้มได้ไหมเนี่ย
กินให้หมด ต่อไปแม่งก็ต้องเป็นกับข้าวข้าวต้มน่าจะไปแวะที่เดียว สบายๆนะผักกาดดอง
1 2 3
ตอบครับ
เอ้ยเอ้าผมยกมือแล้วพี่
อ้าว
เฮ้ยใช่ป่าวะได้กลิ่นเหมือนเครื่องเทศครับเครื่องเทศ
มันคือ
แกงกะหรี่ครับ
ผิด
ผิดครับ
เฮ้ย
พี่ต้นครับ
แกงมัสมั่นครับกลิ่นเครื่องเทศรุนแรงมากแล้วถ้าไม่ใช่แกงกะหรี่ก็เหลือแกงมัสมั่นแล้วล่ะ
ผิดครับ
ไม่ใช่วะ
เนี่ยไม่ใช่หรอพี่ต้น
ก็นั่นน่ะดิ
<laughs> คิดเหมือนกันใช่ไหม
ไอตับ บดครับ
ฮะ
ทำไมเป็นตับบดครับ
อาหารหมาเพชรดีกี
อาหารหมาเพชรดีกีผมจะให้คุณกินเข้าไปได้ยังไงครับผิดผมให้เอานิ้วจิ้มลงไปแล้วดูดนิ้วหนึ่งทีฮึบ
ไอ้เหี้ยอะไรวะชื่อ
รู้แต่จำชื่อมันไม่ได้
เครื่องเทศไง
อะไรวะเครื่องเทศพริกไทยเหรอครับ
อ่ะผมใบ้ให้เพิ่มมันมีน้ำแต่เขาจะไม่ได้เสิร์ฟใส่ถ้วยนะเสิร์ฟมาเป็นจานแต่มันจะมีน้ำคลุกคลิก
พะโล้เหรอครับ
อันเนี้ยก็พะโล้มึงคิดยังไงวะ
เอาเว ลาไปตามสั่งก็
ข้าวซอยครับ
ต่อยอะไรวะ มาไหมเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
ผมจะพูดอีกคำเดียวคำนี้ผมพูดแล้วต้องแยกกันตอบนะมือวางโต๊ะเลยปู
ไอ้
วัวของกะหรี่ครับ
เฮ้ยใครก็ให้พูดวะ
ไม่เอายกก่อนเหรอ ไม่ยกก่อนเหรอใจเย็นใจเย็น
มันไม่พูดวะ
จังหวะเมื่อกี้ใครลุกมือขึ้นเร็วสุด
อย่างนี้แหละ
ผมเห็นพี่ต้นเหมือนกัน
พี่เพราะว่าจังหวะพี่ยกปั๊บเพิ่งได้ยินเสียงฟึบจากฝั่งนี้เอง
แต่พี่ต้นจะไม่ได้ตอบปัวของกะหรี่นี่
ปูพรมเช็ดเท้าเหรอหรือว่าอะไร
ตอนนี้พี่ต้นได้ครับผม
ผมยังไม่ได้สักข้อเลยปะ
อ้าว
ทำไมไม่ให้ผมอ่ะ
มึงพะโล้อ่ะ
<laughs>
สองสามดมได้
ทำไมไม่ได้กลิ่นเลยวะคือคิดว่าน่าจะเป็นขนม ทำไมเหมือนเคี้ยวแล้ววะ
มาเกี๊ยวอันที่แล้วพี่มันยัง
ไม่มี
อ๋อ
อยู่ในปาก สาคูอะไรวะถั่วเหลืองอะสาคูถั่วเหลืองเหรอไม่รู้
ไม่ใช่
ขอลองได้ไหมครับ
ได้ครับ
บัวลอยอะมันมีน้ำหนักอะแล้วมันมีความข้นของมันอยู่กลิ่นของบัวลอยปลายๆกะทิหรืออะไรเงี้ย
อืม
วิเคราะห์ซะเยอะเชียว
ซุปข้าวโพดแบบยี่ห้อแคลล็อกมาครับ
ถ้ายี่ห้อผิดไม่ให้ได้ไหม
งั้นไม่ตอบยี่ห้อครับ
แคมเบลครับ
แคมเบลพูดผิดแคลล็อกอะไรแคลล็อกเป็นซีเรียล
ถูกแล้วครับซุปข้าวโพด
ผมสัมผัสได้ถึงความเหลืองตั้งแต่แรกแต่ผมตอบสาคูไปคือผิด
เพราะว่าเมื่อกี้ดมไปได้กลิ่นถึงความเป็นเม็ดๆก็เลยตอบไปว่าบัวลอย
สาคูตัวเหลือง เดี๋ยวความเป็นเม็ดมันไปกินยังไงครับพี่
สูดปั๊บแล้วอากาศที่มันแทรกอยู่ตามเม็ดต่างๆมันขึ้นจมูกมามันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยบัวลอยเปล่าวะ
อ๋อกระแทก
texture ของอากาศที่ขึ้นมา
ใช่
อ้าวเสมอป่ะ
อ้าว
งั้นไอ้บีฟโดนทำโทษก็รวมทุกอย่างแล้วกินทีเดียวไง
หนึ่งคำหนึ่งคำ
หนึ่งคำ
เดี๋ยวมันจะโหดไปถ้าเกิดว่ารวมทุกอย่างเอาเลือกที่ชอบที่สุด1อันชอบอันไหน
ผมเลือกซุปข้าวโพด
แล้วก็ให้แค่ช้อนเดียวซื้อทางจมูก
มา
ตรงนี้แล้วบทลงโทษของเราวันนี้ก็คืออะไรครับ
เราจะผสมทุกอย่างลงไปแล้วก็ให้บีฟกิน10คำนะครับ
คำเดียวอ่านกฎอะไรเนี่ย
เนื่องจากว่าอันนี้เราเป็นช่อง Meenakom นะและเวลามีงานอะไรใหญ่ๆเงี้ยผู้บริหารต้องลงมาเองขอเสียงปรบมือให้กับคุณ
ครับ
Marchu ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาดูวันนี้ทุกคนทำได้ดีมากสนุกมาก
ครับผม <laughs> มาชอบผมก็ดีใจผมดีใจมาก
มาก มากขอบคุณที่มาช่วยกันนะ
เฮ้ยตื่นเต้นเลยขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็ตั้งใจต่อไป ก็ไม่อยากให้โดนลงโทษกันแต่ว่ามันเป็นโดนลงโทษนะฮะ
ยิ้มเรายิ้มธุรกิจตลอดเวลาแล้ว
ขอดมหน่อยได้ไหมเนี่ย
เอายาธาตุเยอะๆยาธาตุเยอะ
น้ำเยอะๆได้นะครับเพราะเดี๋ยวมันผสมยาก
เอามาแต่ผักด้วย
แต่ว่าถ้าคุณกลัวปวดท้องไม่ต้องห่วงครับเพราะอันนี้คือยาธาตุ กลิ่นของเต้าเฮียยูนี่นำแรงมาก
เต้าหู้ยี้
นะครับมันคือสุกี้น้ำ
เอ้ยเข้ากับสีชุดมึงเลยนะเว้ย
ฮึบเข้าไปคิดว่าเป็นสุกี้น้ำ
อ้าก่อนอ้าใหญ่เลยเดี๋ยวกูป้อนเอง
สุกี้น้ำอ่ะฮึบ 1 2 3ฮับ
อ่ะ
ไม่ได้เลวร้ายดูหน้ารู้ว่าไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นของมีประโยชน์ทั้งนั้น
เว้ย เข้าโรงพยาบาล
กินอะไรเข้าไปก็ต้องแปรงฟัน อันนี้เราไม่ต้องแปรงเพราะว่ามันมียาสีฟันอยู่ในนั้นอยู่แล้ว
แล้วไม่ต้องกลัวปวดท้องด้วยครับ
นะครับ ไม่ต้องกลัวเพราะเราก็มียาธาตุอยู่แล้วในนั้น ขอบคุณผู้บริหารด้วยขอโบนัสด้วยนะครับ ขอโบนัสด้วยสำหรับการกินครั้งนี้
มี ตั้งแต่ทำต่อไปนะฮะ
สิ่งที่แย่ที่สุดในพวกนี้คืออะไร
เต้าเฮียยูครับ
เต้าหู้ยี้ใช่ไหม ไข่
ใครชอบคลิปแบบนี้นะครับไม่ต้องพูดนะครับถ้าอยากให้บีบกินอีกก็ไม่ต้องพิมพ์นะครับ
พิมพ์เขาอยากเห็นบีบกินอีกอยากเห็นบีบกินอีกมาได้เลยนะครับ
คอมเมนต์นั้นให้ dislike เยอะๆนะครับให้มันลงไปข้างล่าง
และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับที่ช่อง
Meenakom ครับที่ผู้บริหารทำอาหารไม่เป็นนะครับ
อ่ะฝากไว้ด้วยครับแค่นี้แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าจะมาทำอะไรกันสนุกสนานเฮฮาให้ดูอีกนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย Subscribe ช่อง Meenakom Subscribe ช่อง Meenakom ช่วยกัน Subscribe ช่อง Meenakom.